สวัสดีครับผม KBT Channel เคียนว่าพาเที่ยวนี่ก็เป็นตอนเช้าๆแล้วก็มาที่บ้านโคกไครนะครับ ที่นี่เขาจะแบบมีปูแดงให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าแบบ โคลนที่นี่มันดีนะครับ แบบเอามาทาตัวได้ เรามาได้เฉพาะวันที่น้ำลงนะครับ แล้วโคลนจะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเขาก็มีเสื้อชูชีพอะไรให้ใส่ตามปกติเลยครับ นี่ก็เป็นท่าเรือที่เราจะลงเรือนะครับ ก็เป็นเรือแบบบ้านๆอย่างนั้นเลย แล้วก็มีที่เขาทำประมงด้วยนะครับ
เรือเราจะมีอยู่ทั้งหมด4ลำนะครับผมครับผม นะครับ ลำที่1 10 คนนะครับ
ถ่ายรูปหมู่ก่อนไหม
ถ่ายรูปหมู่ก่อนไหมฮะถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู่ก่อนไหมครับ
เข้าทีมเราแล้วทีมเราแล้ว
ครับผมเดี๋ยว
นุ้ย นุ้ยนุ้ย
เอาลำละ10 คนนะครับ
ลำละ10 คนเราพอดี
10 คนลำที่3 10 คนแล้วก็ลำที่4
เฮ้ยเรามี9 คนอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไกด์ด้วยก็10 คนไงก็ไปไกด์ด้วยก็10 คนพอดี
โบราณ นะครับทุกภูเขามีถ้ำทุกถ้ำจะมีภาพเขียนสีโบราณนะครับ ก่อน 3,000 ปีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นจังหวัดพังงา คนที่นั่งฝั่งนี้คือนั่งอยู่ฝั่งนี้จังหวัดกระบี่นะครับ คนนั่งฝั่งนี้คืออยู่กระบี่นะครับ ส่วนคนนั่งฝั่งนี้อยู่พังงานะครับ อันนี้อยู่พังงาครับ ตอนนี้เราเดินทางระหว่างสองจังหวัดนะครับ
มาเลย
นั่งข้างหลังเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านโคกไครแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องนั่งเรือไป ตอนนี้ เป็นแบบทะเลนะครับ เราขึ้นมาบนเรือแล้ว บรรยากาศสวยมาก
ครับ ขึ้นไปนั่งข้างบนยังได้นะครับ
แล้วก็ถ้ามองไปตรงหัวเรือนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพังงาส่วนฝั่งนู้นก็เป็นจังหวัดกระบี่แล้วนะครับ ตรงนี้บนหัวเรือขึ้นไปนั่งได้นะครับ นี่เดี๋ยวนั่งให้ดู
เอาเลยอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น หล่อมาก เสื้อผ้าเสร็จแล้ว
ตรงนี้เขาก็มีที่วางกระเป๋าให้เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วถึงจะไปลงโคลนได้ไม่ใช่แบบมาก็ลงเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอาหารเช้าของเรานะครับ มีกาแฟมีอะไรให้กินกับขนมอะไรอย่างนี้นะครับ นี่พอเราเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ถ้าเกิดใครไม่อยากเล่นโคลนหรือแบบกลัวเปื้อนอะไรก็มาเล่นน้ำได้นะครับ นี่เดินบนน้ำได้น้ำไม่ลึกนะครับ แต่อย่าไปไกลนะครับ ตรงนู้นน้ำลึก นี่ที่แรกของโคลนร้อนนะครับ ก็เป็นตรงนี้เลยจากที่ที่เรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดินมาตรงโคลนแล้วตรงนู้นก็จะเป็นโคลนที่ร้อนกว่านี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบร้อนนิดหน่อยตื้นๆนะครับ ถึงแค่ขาเอง <laughs> ตรงนี้เป็นรอยแยกของผิวโลกนะครับทำให้แบบมีน้ำร้อนผุดขึ้นมานะครับ
รอยแยกของผิวโลก8ที่นะครับ โอเค แน่นๆ <laughs> ในประเทศไทยของเรานะครับ มันจะเป็นมีรอยแยกของผิวโลกอยู่8ที่นะครับ ส่วนภาคใต้ของเรานะครับ จะมีอยู่2ที่ก็คือที่ระนอง แล้วก็รอยแยกนี้คือรอยแยกมารุยนะครับ เรียกว่ารอยแยกมารุยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันมีความสำคัญอยู่ที่ว่าคือมันจะเป็นโคลนร้อนสปาโคลนร้อนแล้วก็ทรายร้อนแล้วก็น้ำร้อนนะครับ ตรงนี้มี3ร้อนนะครับ แล้วก็เป็นน้ำเค็มร้อนนะครับ ที่เดียวของประเทศไทยนะครับที่นี่นะครับ แล้วเราก็จะใช้สถานที่ตรงนี้นะครับ มาทำสปานะครับ เพื่อที่จะ บำบัดโรคนะครับ ในความเป็นจริงแล้วคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ มาที่นี่นะครับ ถ้าทำต่อเนื่องประมาณ3วันนะครับ จากคนที่เดินไม่ได้ก็จะเดินได้ขึ้นมานะครับ โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ เมื่อกี้ก็คือบางอิฟนะครับเขาให้ข้อมูลดีมากเลยนะครับ ตรงนู้นเป็นน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนมันจะไหลมาแบบทำให้โคลนร้อนอะไรอย่างนี้นะครับ มีกุ้งตายด้วยแบบกุ้งสุกเลยนะครับ ร้อนมาก นี่นะครับ เราเล่นโคลนเสร็จนี่เปื้อนมาก เห็นไหมครับเนี่ยแบบโอ้โหเล่นโคลนเสร็จขาดำปีเลยนะครับ ถ้าเกิดมันเปื้อนเนี่ยเราก็มาลงน้ำได้เลยนะครับ เนี่ยน้ำแบบโอ้โหน้ำเย็นลงได้ โคลนร้อนๆใช่ไหมครับ มาเจอน้ำเย็นหน่อย นี่มาตรงนี้แล้วก็แบบมาเดินล้างขานะครับ จะได้ไม่เปื้อนบางทีแบบโอ้โหเสื้อเปื้อนเลยนะครับ นี่ที่นี่เขามีหลายขั้นตอนนะครับ เราไปลงโคลนตรงนู้นนะครับ ลงโคลนเสร็จ หลังจากนั้นเราก็ไป ล้างน้ำใช่ไหมครับ พอล้างเสร็จ นี่เราเอาโคลนกลับมาพอกตัวอีกรอบนะครับ โอ้โหหลายขั้นตอนมาก โดนโคลนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีนะ
การทำสปาโคลนแบบนี้ก็แบบไม่มีการแย่งกันนะครับ เพราะว่าอันนี้แบบเป็นการร่วมมือของกระบี่กับพังงานะครับ แบบช่วยกันทำนะครับ แบบ พึ่งพาซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าใครอยากมาอุดหนุนมาช่วยชาวบ้านก็สามารถมาได้นะครับ นี่มีอาหารให้กินด้วยนะครับ
มีขนมด้วยนะคะ กาแฟก็มีค่ะ
เขาก็มีโอวัลตินให้กินด้วยนะครับ ใครอยากกินก็กินได้
สังขยาแล้วก็ขนมชั้นนะครับ
ไปรอที่นู่นเลยครับผม เป็นทีนวันนะครับ
จะเป็น ข้าวเหนียวสังขยานะครับโอเค อันนี้เป็น ขนม ชั้นกาแฟนะครับชั้นกาแฟมีชั้นกาแฟ
เอามาให้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปนั่ง
ได้เดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ นั่งเดี๋ยวเสิร์ฟให้เลย เอาเลยขนมจีน
กินอะไรลูกเคน
กาแฟค่ะ
นู่นบอกพี่เขาจะเอาอะไรอ่ะ
เอาโอวัลตินครับ
โอวัลตินแก้วหนึ่ง
เดี๋ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวระหว่าง
ทีนวัน
มีอะไรมั่ง
มี
เป็นกาแฟสด
กาแฟดำหนึ่ง
โอนตินค่ะทำไมมันน้อยแค่ล่ะ
ไอเนี้ยเป็นมื้อตัดกำลังตอนเที่ยง เราจะแก้ข้างหน้ายังมีอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวจะ
ข้างหน้าตรงไหน
เดี๋ยวจะมี
นี่ก็เป็นโอวัลตินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบขนมที่อยู่ในใบไม้นะครับ มี2แบบเลยนะครับ อันนึงเป็นสังขยาส่วนอีกอันนึงเป็นกาแฟนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่มีช้อนตักได้นะครับ เนี่ยเราชิมได้นี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับควันขึ้นเลย ก็หวานอร่อยดีนะครับ โอวัลตินอร่อยมาก ตรงนี้ก็ได้ฟีลลิ่งเหมือนแบบอยู่ชายหาดแต่ความจริงแล้วเราอยู่ริมแม่น้ำนะครับเนี่ย หรือเปล่าป้า นี่ขนมข้างในนี่ก็เป็นขนมชั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่า นี่เป็นรสกาแฟนะครับ จะเป็นสีน้ำตาล ก็มีกลิ่นกาแฟนะครับหรือว่ากลิ่นเบาๆ นี่วิธีกินเราก็ดึงไอ้ไม้นี่ออกแล้วก็กินได้เลย ไอ้ใบตองนี่กินไม่ได้นะครับอ้าว อ๋อสงสัยขนมชั้นอีกอันนึงจะหมดอันนี้เป็นนี่ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ก็อร่อยดีครับ นี่นะครับบางคนเขาก็แบบ แช่โคลนแบบทาทั้งตัวไปเลยนะครับแบบไม่กลัวส่วน อันนี้ก็แบบมีขนมอะไรน่ากินที่บ้านโคกไครนี่ก็เที่ยวสนุกดีนะครับผมขอตัวไปกินก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไง มาดูธรรมชาติดีไหมลูก
ใช้ได้
ถอดหมวกก็ได้แต่หมวก
จริงๆยังไม่อยากให้เขาแบบทำสปาโคลนอยากให้เขาแบบว่า ทำอย่างนี้ไว้สักแบบ100ที่นั่งเงี้ยแล้วก็ให้แบบนั่งเรียงดูธรรมชาติแล้วก็กินขนมอะไรเงี้ยเข้าใจไหม แบบกินขนมมาดูธรรมชาติอะ
คนที่นี่ได้นะคะ ชุมชนโคกไคค่ะพังงา
ครับมากับทัวร์ JS 888 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้นะครับที่เราเห็นมาตอนขามาใช่ไหมครับตอนนี้มันเริ่มจมน้ำไปแล้วแต่ความจริงแล้วยางอ่ะมันเอาไว้ล่อหอยนางรมนะครับ ให้แบบหอยนางรมมาติดแล้วก็เก็บไปกินได้ครับ
มีโรงแรมก็จะเป็น ไพรเวทใช่ค่ะเขาก็จะสะอาดแล้วก็สวยของเขาไงแล้วถ้า ข้างๆที่อื่น ก็ ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยหาดสาธารณะก็มีแค่
ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงหอยนางรมแบบเป็นถาดสี่เหลี่ยมนะครับ
สองชิ้นเหมือนกัน นะครับ พริกขี้หนูชิลีแล้วหลังจากนั้นก็ fried onion ครับคือหอมเจียวครับหอมเจียว
ค่ะ
ครับหอมเจียว นะครับหลังจากหอมเจียวแล้วเราก็จะใส่ซอสนะครับ
นี่เหรอคะ
ครับ ใส่ซอสนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะบีบมะนาวใส่นะครับ
ค่ะ
บีบมะนาวใส่ ฟึบฟึบทีนี้เราก็วางไว้ เรายังทานไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
เพราะต้องการให้มะนาวมันทำปฏิกิริยานิดนึงนะครับให้มันสุก
อ๋อ
ครับ แล้วในขณะนั้นนะครับ ในขณะที่เรารอใช่ไหมเราเอากระถินมาเคี้ยวก่อนหนึ่งยอดนะครับ
อ๋อค่ะมีขั้นตอนเยอะ
ใช่เคี้ยวกระถินก่อนหนึ่งยอดเคี้ยวเลยครับ เคี้ยวอย่ากลืนนะ เคี้ยวโยกไปด้านซ้ายย้ายไปด้านขวาให้มันทั่วปาก
นางแบบนางแบบ
ทั่วปากเลยนะครับเคี้ยวให้ละเอียดนะ พอมันละเอียดดีแล้วรู้สึกว่ามันฝาดไหม ฝาดแล้วนะ
ฝาด
เริ่มขมหน่อยๆนะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ทานหอยได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
เอายกขึ้นมาทั้งตัวเลย
อ๋อค่ะ
ครับ ยกขึ้นมาเลย
นางแบบนางแบบ
นะครับ หอยอย่ารีบกลืนนะเคี้ยวนานๆนะครับให้รสชาติมันออกให้เต็มที่นะครับ ยังไม่จบนะ ยังมีขั้นตอนสุดท้ายที่มันจะทำให้เราตกใจแล้ว เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง แอนเคี้ยวไปเคี้ยว
เดี๋ยวเจอพริกไง
โอ้โหผมรู้สึกว่าน้ำลายหยดเหมือนกัน อ่ะเอาตอนนี้กลืนได้แล้วนะกลืนเลยครับ กลืนให้หมดนะครับ กลืนให้หมด แล้วก็หยิบกระถินมาอีกหนึ่งยอดนะครับ ต้องกลืนหอยให้หมดนะ หยิบกระถินมาหนึ่งยอด สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยเน้นนะแล้วก็เคี้ยวเลยครับ เคี้ยวเลยแป๊บหนึ่ง รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างครับ
หวาน
ใช่นะครับ เห็นไหมโอ้โห มันเป็นกระถินคนละต้นกันเลยนะครับคือจริงๆแล้วกระถินมาต้นเดียวกัน แต่รสชาติมันคนละอย่างนะ ตอนนี้มันหวานชุ่ม คือที่นี่นะครับ ชุมชนบ้านโคกไครการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านโคกไครมันจะมี คำขวัญหนึ่งนะครับ จริงๆ แล้วการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านโคกไครก็คือการท่องเที่ยวทะเลหวานนะครับ หอยนางรมนะครับ การท่องเที่ยวทะเลหวาน แล้วก็มันมีสี่พยางค์นะครับสำหรับคำขวัญของหอยนางรมที่นี่นะครับไหนลองว่าตามผมได้นะ ลองนะ เอานะพร้อมนะ หอยนางรมที่ชุมชนบ้านโคกไคร
หอยนางรมที่ชุมชนบ้านโคกไคร
ไซส์พอคำ
ไซส์พอคำ
ผิวคล้ำ
ผิวคล้ำ
ฉ่ำหวาน
ฉ่ำหวาน
โอ้สุดยอดมาก
เยี่ยม
โอเค เอาเลยครับเชิญตาม
เมื่อกี้จากหอยนางรมที่เป็นล้อตรงนู้นนะครับ ที่เราเห็นมา เขาจะไปเอาหอยนางรมจับตรงนั้น แล้วก็มาเลี้ยงในนี้นะครับ พอเป็นตัวใหญ่แล้วก็สามารถเอามากินได้เลย
อาคารไปกินอาคารหอยนางรมมาให้ดูด้วย ถ่ายรูปไปกินหอยนางรมดีนะจานหอยนางรมมันหน่อยที่ยิ้มหน่อย
เนี่ยค่ะ
ไป เลี้ยงแล้วตัวใหญ่แล้วก็เอามากินได้เลย
อืม
ทำไมต้องใช้ยางมอเตอร์ไซค์ยางมอเตอร์ไซค์หนึ่งมันมีอายุได้ถึง 5 ปีนะครับ ใช้ได้ อันที่สองเวลาแกะหอยออกจากยางมอเตอร์ไซค์นี้ มันจะแกะง่ายมากนะครับ คือยางมอเตอร์ไซค์นี้มันนิ่ม นะครับ แล้วเราดัดป๊อกเดียวนะครับ ตัวหอยมันก็จะดีดตัวออกมา แล้วมันก็จะไม่เสียหายนะครับ อันนี้คือการใช้ยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ทีนี้ไข่ของหอยนะครับ ที่มันลอยไปตามน้ำนะครับ มันไม่ได้อยู่แค่ที่นี่นะครับ คือชาวบ้านทั้งหมดก็จะได้อานิสงส์หมดเลยนะครับ เวลาแม่หอยเขาปล่อยไข่ปุ๊บไข่มันก็จะลอยไปตามน้ำมันก็จะไปทั่วๆในลำคลองนะครับ ทุกคนก็จะได้อานิสงส์หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นจะต้องมีการคิดค้นวิธีการที่จะทำให้อาชีพนี้มันยั่งยืนต่อไปนะครับ มีอะไรถามบ้างไหมครับ <laughs> ไม่มี
สมัยก่อนเขาก็แบบเดินลงไปเก็บหอยเลยนะครับ เขาก็มีการวิวัฒนาการมาสร้างยางสร้างที่เลี้ยงหอยรูปแบบต่างๆนะครับ
แต่ตอนนี้มันปิดแล้วพอปิดแล้วปุ๊บตรงนี้
วันนี้ผมจะพามาเที่ยวตรงนี้นะครับเสม็ดนางชีนะครับ ก็แบบเป็นจุดชมวิวที่สวยมากของพังงานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็แบบพาไปกินข้าวแล้วก็ไปภูเก็ตต่อนะครับ นี่ตรงนั้นก็เป็นภูเขานะครับ แต่ตรงนั้นไม่ใช่เสม็ดนางชีนะครับ เขาบอกว่าต้องนั่งรถขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไม่ได้เสม็ดนางชีอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ต้องใช้รถ four wheel ครับ ทางชันมาก รถธรรมดาไปไม่ได้ ไปกันเลย ตอนนี้เรากำลังขึ้น four wheel ครับ สั่นเยอะมาก
แบบท้องถิ่นเขารวมกลุ่มกัน
ไปที่จุดชมวิว
เราก็จะถึงที่จุดชมวิว
อันนี้จริงรถส่วนตัวเนี่ยมาได้แต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้น
จะได้มีรายได้
ด้านหลังของเราตรงนี้คือเสม็ดนางชีนะครับ นี่สวยมาก อย่างกว้างแล้วก็มีพวกเหล็กพวกอะไรตกแต่งดีมากเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่อากาศร้อนมากเลยนะครับ หาแบบอะไรที่มันแก้ร้อนได้มาด้วยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศสวยมากเห็นทั้ง เกาะเสม็ดนางชีคือเกาะที่แหลมๆขึ้นมาตรงนั้นนะครับ แล้วก็มี ป่าเห็นแม่น้ำเห็นอะไรโอ้โหซับซ้อนมากเลยนะครับสูงมากแต่ร้อน ตรงนู้นคือเสม็ดนางชีที่เราดูมานะครับ แล้วมาฝั่งนี้ ก็จะมีร้านขายอาหารตรงนู้นตรงนั้นมีหลายร้านนะครับ แล้วก็ มีทั้งที่ ต้นไม้มีอะไรประดับสวยมากครับ วันนี้เราก็แวะมากินข้าวที่ภูเก็ตร้านอิ่มหมีพีมันนะคะ มีเมนูหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็น ปูผัดผงกะหรี่แล้วก็มีของต้มของอะไรเยอะเลยนะครับ
ต้องนั่งเก้าอี้ลูกนั่งเก้าอี้ไม่ต้องเว้น เคนกินได้ไหมลูก กินได้ไหมครับ มีปลาทอด เอาไหม เอาไหม เอาอย่างอื่นไหม เอาอะไร
เอาไหมเอากุ้งเอาอะไรไหม